บนโซเชียลแชร์ 9 สาเหตุที่ทำให้น้ำยาหล่อเย็นหายจากหม้อน้ำ เช่น ฝาสูบโก่ง และประเก็นฝาสูบแตก ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ 9 สาเหตุที่ทำให้น้ำยาหล่อเย็นหายจากหม้อน้ำได้นี่จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับ แต่บางอันก็อาจจะต้องมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงครับ
สาเหตุแรกเขาบอกว่าเกิดจากฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพ
ฝาหม้อน้ำจริงๆแล้วทำหน้าที่ในการสร้างแรงดัน รักษาแรงดันภายในระบบของตัวน้ำภายในเครื่องยนต์ครับ ต้องบอกว่าน้ำมีนิสัยส่วนตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเขาอยู่ในแรงดันบรรยากาศปกติ อย่างที่ต่ำๆแบบนี้นะครับ ความกดอากาศปกติเขาก็จะเดือดที่อุณหภูมิ100 องศา ถ้าเกิดเป็นน้ำบริสุทธิ์ แต่ถ้าเกิดเขาถูกจับไปอยู่ในที่ที่มีความกดอากาศสูงมากขึ้น เขาจะเดือดยากขึ้นกว่าเดิมเราอาจจะต้องใช้ความร้อนที่สูงมากกว่านั้นน้ำถึงจะเดือด เพราะฉะนั้นเจ้าฝาหม้อน้ำเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีขอบยางแล้วก็มีสปริงอยู่ หน้าที่ของเขาก็คือทำให้ในระบบของน้ำระบายความร้อนเนี่ยเกิดแรงดันสูงมากขึ้นครับเขาจะเดือดยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาก็จะทำหน้าที่ระบายความร้อนโดยที่เขาไม่เดือดเป็นฟองทำไมเราไม่อยากให้น้ำในหม้อน้ำเดือดล่ะ เวลาที่น้ำไม่เดือดเนี่ยน้ำทั้งหมดในระบบก็จะไปแนบไปเจอกับชิ้นส่วนอุปกรณ์แล้วก็พาความร้อนออกมาแต่เวลาน้ำในหม้อน้ำเริ่มเดือด สิ่งที่ไปสัมผัสกับตัวชิ้นส่วนของโลหะต่างๆเนี่ยจะมีฟองอากาศผสมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะระบายความร้อนได้ลดลงนั้นการใช้ฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันก็จะทำให้น้ำภายในไม่เดือด แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีสมบูรณ์ ฝาหม้อน้ำที่เสื่อมสภาพไป ซีลยางฉีกขาดก็จะทำให้ตัวแรงดันภายในลดลง น้ำภายในระบบก็จะมีการรั่วแล้วก็ดันออกไปที่ถังพักน้ำได้ครับ
สาเหตุที่ 2 คือการใช้ฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันไม่ตรงตามสเปคจากโรงงาน
ประเด็นนี้เนี่ยเป็นความเชื่อหรือว่าความรู้สึกที่ไปใช้แล้วก็เปลี่ยนแล้วไม่ตรงสเปคเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะอาจจะทำให้รถของคุณเสียหายได้ การเปลี่ยนฝาหม้อน้ำนั้นอาจจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนเครื่องเลยก็ได้เหมือนกัน ในระบบครับของตัวรถนะครับ ปกติแล้วเนี่ยแรงดันของตัวฝาหม้อน้ำถ้าเกิดอยู่ในอากาศปกติแบบนี้คือ 1 บรรยากาศ 1 บาร์นะครับ ฝาหม้อน้ำที่เขียนว่า 0.9 นะครับ คือการเพิ่มแรงดันจากบรรยากาศปกติเข้าไป 0.9 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบของแรงดันน้ำที่อยู่หลังฝาหม้อน้ำก็คือท่อยางข้อต่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดแรงดันที่สูงมากขึ้นทั้งหมดสังเกตครับถ้าเกิดเครื่องเราเย็นๆไปบีบตัวท่อน้ำของตัวรถมันจะสามารถยุบตัวได้ปกติแต่พอเวลาเครื่องร้อนถ้าเกิดเราไปจับบีบตัวท่อหรือว่าแค่ดูก็ได้ครับเจ้าท่อนี่เป่งบวมเลยถ้าเกิดเราเห็นอาการแบบนั้นเนี่ยแสดงว่ามีแรงดันอยู่ในระบบที่สูงมากขึ้นละฝาหม้อน้ำที่ดีแล้วก็สเปคที่บอกว่าแค่ 0.9 ถ้าเราบอกว่าโอ้ถ้าเกิดแรงดันสูงๆแล้วน้ำไม่เดือดก็ดีอะสิเดือดยากกว่าเดิมงั้นเราเพิ่มไปเป็น 1.1 1.3 1.5 1.6 เลยก็ได้ไหมนะครับการเพิ่มแบบนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มแค่เล็กน้อยตัวระบบท่อยางข้อต่อต่างๆอาจจะยังพอรับได้ครับแต่ถ้าเกิดการเพิ่มแบบเยอะๆกระโดดไปใช้สเปคของตัวฝาของยุโรปที่มีแรงดันสูงๆมากๆเนี่ยชุดข้อต่อท่อตัวหม้อน้ำเนี่ยอาจจะไม่สามารถทนแรงดันที่สูงมากขึ้นได้อาจจะแตกครับรถของเราอาจจะมีท่อขนาดเล็กเพื่อที่จะต่อเข้าไประบายความร้อนในบางระบบหรือท่อขนาดเล็กแล้วก็ต่อเข้าไปในแผงอลูมิเนียมที่เป็นฮีตเตอร์ภายในตัวรถที่ไม่ได้ทนความร้อนในระดับแรงดันสูงๆได้เท่าสเปคของตัวรถที่ถูกออกแบบมาให้ทนได้ในจุดเหล่านั้นเนี่ยอาจจะแตกได้หรือรถเรามีอายุการใช้งานเยอะๆขอบการสึกกร่อนตามมดต่างๆเนี่ยแรงดันที่สูงเกินสเปคของตัวรถเนี่ยก็จะทำให้เกิดการรั่วซึมในจุดเหล่านี้ได้ถ้าเรากำลังขับขี่อยู่แล้วมันเกิดรั่วแตกเลยที่เราไม่ได้สังเกตเนี่ยเกิดความเสียหายได้เลยครับสำหรับการใช้สเปคของฝาหม้อน้ำที่มีแรงดันสูงมากเกินสเปคของตัวรถอันตรายครับ
อีกสาเหตุหนึ่งเกิดจากปั๊มน้ำรั่วเสื่อมสภาพ
เจ้าปั๊มน้ำเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีชิ้นส่วนโครงสร้างของตัวเสื้อของตัวชุดปั๊มเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปขึ้นมาเจ้าอลูมิเนียมหรือว่าเกรดนะครับของตัวชุดที่เข้าไปประกอบเนี่ยจะมีชิ้นประเก็นที่ประกบอยู่ถ้าเกิดมันเกิดความร้อนสูงผ่านอายุการใช้งานแล้วก็มีการสึกกร่อนปั๊มน้ำเนี่ยชุดแกนใบพัดหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะสึกหรอแล้วก็เกิดน้ำเนี่ยรั่วซึมผ่านตัวชุดบูสต์ของมันได้เพราะนั้นการรั่วผ่านตัวชุดระบบของตัวเซตปั๊มออกมาเนี่ยก็จะทำให้น้ำในระบบของตัวหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยหายไปครับเพราะนั้นการเสื่อมสภาพของมันทำให้น้ำหายได้ครับ
นอกจากนั้นการที่ประเก็นฝาสูบแตกก็ทำให้น้ำหายไปได้
ข้อนี้ตรงเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดประเก็นฝาสูบนะครับเจ้าประเก็นจะอยู่ระหว่างฝาสูบกับตัวเสื้อสูบถ้าเกิดอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีท่อทางให้น้ำไหลมีท่อทางให้น้ำมันเครื่องไหลมีช่องทางที่ปิดตัวห้องเผาไหม้อยู่ถ้าประเก็นแตกแล้วช่องที่มันสามารถรั่วทะลุเข้าไปถึงห้องเผาไหม้ได้คือช่องท่อทางตาน้ำแบบนี้เนี่ยน้ำที่ผ่านตัวนี้ก็สามารถที่จะรั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้ของภายในตัวลูกสูบได้นะครับเพราะว่าจังหวะที่รั่วเข้าไปเนี่ยช่วงระเบิดแรงดันสูงเนี่ยน้ำเข้าไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าจะมีช่วงที่มีสูญญากาศช่วงที่เขาดึงอากาศแบบนี้น้ำก็จะมีแรงดันมีโอกาสที่จะรั่วซึมออกไปหรือไม่เข้าห้องเผาไหม้แต่มันก็จะถูกดันเข้าไปผสมกับตัวน้ำมันหล่อลื่นในน้ำมันเครื่องแบบนี้จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายน้ำในหม้อน้ำหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสงสัยเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ครับ
ตรวจเช็คอะไรบ้างล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกำลังอัดหรือว่าเช็คดูสภาพของตัวน้ำมันหล่อลื่นที่อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องเหล่านี้เป็นตัวบอกได้ทั้งหมดครับว่าประเก็นหรือว่าตัวชุดฝาสูบมีปัญหาหรือเปล่าครับ
สาเหตุที่ 5 เพราะหม้อน้ำเกิดการผุเสื่อมสภาพเป็นตามด
พอเป็นชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นมานะครับพอใช้งานไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาสสึกกร่อนเกิดเป็นคราบซัลเฟตหรือว่าเป็นตามดนะครับหรือว่าสนิมอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เจ้ารอยสึกกร่อนตามดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยอย่าลืมว่าแรงดันของตัวน้ำที่มีแรงดันสูงในระบบนะครับเกิดความร้อนโลหะขยายตัวนะครับรอยที่เป็นตามดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้น้ำรั่วได้ครับไม่ว่ารั่วออกหรือว่ารั่วเข้าไปในจุดที่ เราหายากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเหล่านี้สามารถทำให้น้ำหายได้จริงครับ
อีกสาเหตุที่ไม่ควรมองข้าม คือท่อยางของระบบน้ำหล่อเย็นเกิดการเสื่อมสภาพ
ท่อยางนี่ก็มีหลายจุดนะครับท่อยางใหญ่ๆที่จากเครื่องเข้าหม้อน้ำหรือจากหม้อน้ำออกต่อไปเครื่องอันนี้เราน่าจะเห็นแต่ในรถยนต์เนี่ยในหลายรูปแบบจะมีชุดท่อน้ำไประบายที่ชุด turbocharger ระบายความร้อนตัวอินเตอร์คูลเลอร์ที่เป็นอินเตอร์น้ำหรือว่าต่อเข้าไปที่แผงฮีตเตอร์ที่สร้างความร้อนภายในห้องโดยสารเหล่านี้จะมีท่อยางขนาดเล็กมีข้อต่อรอยต่อของตัวยึดซึ่งถ้าเกิดเขาเริ่มหมดสภาพเสื่อมสภาพเริ่มแข็งกรอบน้ำก็สามารถรั่วได้ครับอันนี้จริงครับ
สาเหตุต่อมาตาน้ำของเครื่องยนต์เกิดการผุกร่อน
ข้อนี้ยากและก็หาเจอยากมากแต่ถ้าเกิดหายมีน้ำหายไปโดยที่ไม่ออกมาข้างนอกนะครับมีรอยรั่วที่ตรงกับตัวจุดที่หายากๆซึ่งก็เป็นจุดที่สามารถทำให้น้ำหายได้เหมือนกันครับสำหรับการผุกร่อนของตาน้ำเครื่องยนต์ครับ
และสาเหตุที่รุนแรงที่สุดคือฝาสูบโก่ง
อ๋ออันนี้แน่นอนเลยครับถ้าฝาสูบโก่งเพราะว่าฝาสูบที่โก่งเนี่ยมันก็สามารถอย่างที่บอกเลยน้ำรั่วไปทะลุไปถึงจุดที่เป็นท่อทางน้ำมันจุดที่เป็นห้องเผาไหม้นะครับหรือว่ารั่วออกไปทางด้านนอกของตัวเครื่องยนต์ได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับแล้วก็ถ้าเกิดรู้มีอาการความร้อนสูงฮีทจนเครื่องดับให้คาดการไว้ก่อนเลยครับว่าชุดประเก็นฝาสูบอาจจะมีการโก่งประเก็นแตกนะครับมีการรั่วของน้ำกับน้ำมันเครื่องการรีบตรวจเช็คและการแก้ไขก่อนที่เราจะใช้งานทำให้เครื่องมีการทำงานเสียดสีสึกหรอสูงจนเสียหายเนี่ยก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแล้วแก้ไขก่อนที่มันจะลุกลามครับ
สำหรับรถยนต์ที่ดัดแปลงติดตั้งระบบแก๊ส การที่หม้อต้มแก๊สรั่วก็ทำให้น้ำหายได้เช่นกัน
อันนี้ก็จริงเหมือนกันเพราะว่าเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปในหม้อต้มแก๊สเป็นอุปกรณ์หนึ่งครับที่ต้องการน้ำจากตัวชุดหม้อน้ำเนี่ยตอนเย็นใช้อุ่นตอนร้อนใช้ระบายความร้อนเพราะนั้นไอ้เจ้าข้อทางกับตัวชุดท่อยางที่ไปต่อมีข้อต่อที่เป็นทั้งโลหะข้อต่อเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีท่อยางที่ติดเสริมเข้าไปถ้าเกิด เสื่อมสภาพไม่ได้มาตรฐานหรือครบอายุการใช้งานแล้วเราไม่ได้ไปตรวจแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยก็เป็นจุดที่รั่วซึมได้ครับ
ผู้เชี่ยวชาญยังได้ให้ข้อแนะนำในการป้องกันไม่ให้ระบบหล่อเย็นเกิดความเสียหาย
เราควรจะต้องดูระดับน้ำหล่อเย็นให้อยู่ในระดับแม็กซ์เสมออาจจะบอกว่าบางถังเนี่ยโอ้ยังมีที่เผื่อตั้งเยอะเขาเว้นว่างไว้ทำไมเขาเผื่อความร้อนครับเวลาที่น้ำเนี่ยเกิดรับความร้อนจากเครื่องยนต์ออกมาเขาระบายความร้อนแล้วน้ำภายในจะเกิดการขยายตัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเผื่อพื้นที่ว่างๆไว้เนี่ยให้น้ำมีการขยายตัวได้ถ้าเกิดมีการขยายตัวแล้วเราเติมเกินแม็กซิมัมเนี่ยระดับแม็กน้ำบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝาหม้อน้ำระบบเปิดภายในเขาจะมีตัววาล์วแล้วก็จะมีท่อยางไปปล่อยทิ้งทางด้านนอกแบบนั้นก็ปัญหาไม่เยอะมากครับหม้อน้ำในกลุ่มรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆจะเป็นหม้อน้ำที่เป็นไขเข้าไปเป็นระบบปิดไม่มีการระบายความร้อนเลยแบบนี้ห้ามเติมน้ำเกินแม็กซิมัมแล้วก็ควรจะดูแลระดับของตัว น้ำในถังพักให้อยู่ในระดับแม็กซ์เสมอ นั่นก็เพราะว่าเจ้าถังพักน้ำเนี่ยทำหน้าที่เป็นส่วนสำรองน้ำเอาไว้ครับ เวลาที่เกิดความร้อนสูง เขาจะยอมให้น้ำที่ล้นจากหม้อน้ำเนี่ยมาอยู่ในถังพัก เวลาที่ความร้อนลดลง สูญญากาศที่เกิดขึ้นจากการหดตัวของน้ำภายในตัวหม้อน้ำแล้วก็ภายในเครื่องยนต์ท่อทางน้ำจะดูดน้ำจากถังพักกลับเข้าไปในระบบเอง เพราะฉะนั้นถังพักเราควรจะเติมให้ได้ระดับ และถ้าเกิดมีการรั่วซึมน้ำหายหรือต่ำกว่าระดับ ต้องมีการเติมน้ำบ่อยๆ แบบนี้เนี่ยแสดงว่าระบบผิดปกติครับ เพราะว่าโดย standard แล้วเนี่ยเจ้าถังพักน้ำกับระบบน้ำระบายความร้อนในเครื่องยนต์ในรถยนต์เนี่ยจะไม่หายไปไหนครับ เพราะมันเป็นระบบปิดครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ 9 สาเหตุที่ทำให้น้ำหล่อเย็นหายไปจากหม้อน้ำนี่เป็นยังไงครับ
โดยรวมแล้วข้อนี้จริงเกือบทั้งหมดนะครับ สามารถแชร์ต่อได้ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำเพิ่มเติมได้ครับในบางจุดนะครับ ก็สามารถแชร์ได้ครับ
มันตรวจเช็คระบบต่างๆของรถยนต์เพื่อที่จะสามารถแก้ไขจุดที่เสียหายได้ทันท่วงทีครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ เมื่อได้รับข้อมูลมาแล้ว ตรวจสอบสักนิด หากคิดจะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม